นี่คิดจะหนีเหรอ หน่อย
ฮัลโหล
ครูเว่ยเจ๋อ เรื่องด่วนมากค่ะ เจียงตาหลินไม่ยอมกินอะไรเลยทั้งวัน ไม่ยอมพูดจาด้วยเธอไม่สนใจฉันเลยทุกมุกที่พอจะนึกออกก็ใช้ไปหมดแล้ว ฉันจนปัญญาแล้วค่ะต้องขอให้คุณออกโรงแล้ว
เดี๋ยวผมรีบไป
ครูไว้เจอมาแล้วเหรอ เจียงตาหลินคงคิดว่าตัวเองเป็นพืชที่แค่รับแสงจันทร์ก็อิ่มท้อง
คุณรออยู่ข้างนอกผมจะไปคุยกับเธอเอง
ชายหญิงอยู่ในห้องด้วยกัน2 ต่อ 2ไม่ค่อยดีมั้งคะ
ฟังจากความหมายของคุณเนี่ยอาจเกิดเรื่องระหว่างผมกับเจียงตาหลินใช่ไหม
งั้นทำไมฉันเข้าไปด้วยไม่ได้ล่ะ
เด็กไม่ควรยุ่งคุณไม่ใช่ลูกศิษย์ของผมด้วยห้ามสังเกตการ
อยู่กันสองคนไม่ให้เด็กยุ่งเหรอคนหนึ่งอกหักจนอยู่สภาพนี้ส่วนอีกคน ก็ไม่แต่งงาน
แบบนี้ดีแล้ว
ฉันติดธุระ
ธุระอะไรอ่ะ
ออกเดท
ออกเดทเหรอ
เวลาคนเราอกหัก ถ้าตัวเองคิดไม่ได้ คนอื่นทำอะไรก็ไร้ประโยชน์ ผมมาที่นี่